เขาว่าจะให้ทำอะไร
ครับท่านอบตจะเอาทรงอะไรครับ อบตสมชายนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ
จะเอาทรงอะไรอ่าเอาทรงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างเขารู้อยู่ช่างเขารู้ก็ซอย
ช่างเขาจะให้พูดช่างเขาจะให้พูด
อ่าให้ให้
ก็ก็
มันเป็นทรงอะไร
ไม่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 รู้ทรงเหมือนกันแต่ว่าช่างเขายึดเดาออกอยู่
ช่างจะออก
ผมก็จะตั้งชื่อทรงดาวช่างกันดิ
เนี่ย
อันนี้ช่างเขาเถอะนะ เขาไม่มีการเดานะช่างเขาเถอะเนี่ย ไม่มีการเดานะ เอาทรงอะไร ว่ามา ท่านอบต
ผมดู ผมไม่ไม่ไม่ดูจักทรง
จากทรงแต่เวลาจะตัดบอกช่าง
อืม
ช่างอยากตัดอะไรก็ตัดไปเถอะเนาะ เดี๋ยวก็ดูทรงที่ช่างอยากตัดก็ตัดไปดูนะครับคอยดูนะครับ
อืม
เอาทรงซอยนะอาจารย์อ้อนทรงซอย
แต่ ทรงซอยเขาจะตัดทรงซอย
อ่าแล้วซอยมีอะไรมั่งอ่าอาจารย์มีสองอย่างหรือเปล่า
มีซอยรองกันเล็มแล้วก็ซอยจอนหนากันเล็ม
อ่า
แล้วก็ซอยที
ซอยถี่ซอยห่าง
แล้วก็ซอยห่างคือ
ซอยห่างนะมันอะไรนะไอไออะไรของเนื้อวัวของอะไรนะ
เขาเรียก ซอยซอยห่างเนี่ยเขาต้องใส่ดีขมขม
ใช่ที่ว่า
ครับ
ท่านอบตจัดการหน่อยสิรับจ้างตื้มบีนะ รับจ้างตื้มบีนะร้านตัดผมร้านนี้ มี
กวนประสาทจริงๆ
ควรประสาทมากเลย
ใครกวนใครกูอยู่กับกูเหรอ
ช่างอ้อนนะครับช่างอ้อน